ก็แล้วแล้ว
<laughs> อะไรพี่แจ็ค
หน้าตากวนตีน
ฮะ ไอ้นะ
เออ
ดูคนปิดเออโธ่ เฮ้ยน้ำลายพี่เซ็ต
อย่ามาอ้างแล้วกัน
ชนะคุยแพ้ ชนะคุยแพ้อ้าง
เออชนะคุยแพ้อ้าง
เมอร์ซัมเมอร์มีใคร
มา
เมอร์สุดหล่อ
พี่แจ็ค
เมอร์ชูชู
เฮ้ย ชู่ชู่เนี่ยชู่ชู่ ว้าว เอาก็ถ่ายวิดีโอดิ ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้ว
กรรมการเกียรติมศักดิ์เสมชะสมชายเข็มกัด
แล้ว
โอ้เซตยิ้มหน่อยเซต ตอนเย็นก็ต้องไหว้ท่านี้คน
เออแซ่บครับ
กล้องมันจะชัดไปไหนวะ
มึงไม่ต้องถ่ายขนาดนั้นก็ได้ ถ่ายตอนแข่งก็ได้เฮ้ย มึงก็ถ่าย